ของเหลือใช้ต่างๆนะครับ มาประดิษฐ์เป็นให้มันมีคุณค่านะครับ สามารถสร้างงานสร้างอาชีพนะครับทำเป็นรายรายได้เสริมได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็มีนะครับ ข้อแนะ มามาแชร์แล้วกันมาแชร์ประสบการณ์ว่า นอกจาก เราจะเอาท่อ พี วี ซี มาทำ ใน สองสาม อย่างที่เราเรียนมา สอง วันแล้วนะครับ เราจะเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมา เสนอนะครับ นำเสนอ ยี่สิบ ไอเดีย DIY นะครับจากท่อ พี วี ซี นะครับ เขาบอกว่าเปลี่ยน ท่อน้ำธรรมดาให้กลายเป็นของตกแต่งบ้าน ตกแต่งบ้านและตกแต่งสวนนะครับ อันนี้นะครับ เรามาดูด้วยว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับท่อ พี วี ซี เนี่ย อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ อันนี้ใช้ใน สวนหรือว่า ฟาร์มเกษตรนะครับสวนเกษตรที่บ้าน หรือจะทำที่บ้านเราประยุกต์ใช้นะครับนี่ครับ ที่ใส่อาหารสัตว์นะครับ เห็นไหมครับปกติเวลาเราเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรที่บ้าน ถ้าเป็นต่างจังหวัดหน่อยทำไงครับเวลาให้อาหาร หว่านไปเลยใช่ไหม หว่านใส่ดินไปเลยหว่านใส่พื้นไปเลยนะครับ หรือไม่ก็หากระมังคู่ถังแตกๆอันเก่าๆใช่ไหมมาใส่ นะครับถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นระเบียบนะครับเพิ่มความสวยงาม ดู ดูสวยแล้วก็เก็บนะครับได้ง่ายนะครับ จัดระเบียบได้ง่ายนะครับอันนี้อันนี้นอกจาก เป็นอาหารสำหรับไก่แล้วนะครับ ก็ได้หลายอย่างนะ ถ้าทำท่อใหญ่ๆหน่อยก็ทำเป็นกระมังเป็นชามนะครับใครบ้านใคร ใครสายแมวสายสุนัขมั่งใครใครรักสัตว์มั่งเนี่ย เลี้ยงแมวเลี้ยงอะไร <laughs> นะครับก็สามารถทำได้นะทำเป็นกระบะนะครับกระบะใส่ทรายนะครับ นะครับอันนี้ นี่ครับ ช่องเก็บเครื่องเขียนและของจุกจิกอันนี้สำหรับสาวออฟฟิศเลย นะครับ นะครับมีท่อนะครับตัดไปเหลือปลายนิดหน่อย ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วนะครับเรามาตัดให้มันเล็กๆเหลือสักห้าเซนสิบเซน นะครับเอามาวาง ต่อๆกันแล้วก็เอากาวแปะนะครับ ใส่ของจุกจิกได้ใส่ พวกคลิปหนีบกระดาษพวกแม็กลูกแม็กลูกแม็กนะครับ นะครับเนี่ยก็จะจัดระเบียบให้กับ โต๊ะทำงานเราได้นะครับ ก็เป็นไอเดียสร้างสรรค์อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ ใคร ที่ไม่อยากให้โต๊ะทำงานตัวเองรกนะครับอันนี้สามารถ เอาไปเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะอันนี้อีกอันหนึ่งเลยสำหรับสาวๆเลย เอาสาวๆใครตื่นเช้ามาไม่หวีผมบ้าง มีไหม ทุกคนต้องอยากสวยใช่ไหมครับ ใครใครอยากตื่นมาแล้วก็ไม่ต้อง ไม่แต่งตัวเลยผู้หญิงเนี่ยอย่างน้อยต้องหวีผมต้องหนีบผมต้องอะไรบ้างนะครับสามารถเอามาเป็นที่จัดเก็บนะครับ เสียบไดร์เป่าผมแล้วก็ที่หนีบผมได้นะครับอันนี้เป็นเก็บ นอกจากนั้นเราเอามาใส่หวีใส่อะไรก็ได้นะนะครับเอามาทำ นะครับตกแต่งใส่ลวดลายให้สวยงาม นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับ การ เอาท่อ พี วี ซี มาประยุกต์ใช้นะครับในชีวิตประจำวัน นะครับ อ่าอันนี้ ในแนวทำสวนแล้วนะครับทำสวนทำตกแต่งบ้านให้สวยเนี่ย บ้านใครอยู่ทางเหนือครับปลูกสตรอเบอรี่ไหม นะครับนี่ครับทำเอาท่อ พี วี ซี นะครับมาเจาะ เจาะรูนะครับ ทำเป็นสวนสตรอเบอรี่แบบแนวตั้งก็ได้หรือว่าแนวนอนก็ได้นะครับทำได้นะครับแล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้นะครับเป็นไอเดียอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือเราจะมาทำกำแพงบ้านนะครับใส่ต้นคุณนายตื่นสายใส่ อะไรหลายๆอย่างนะครับพวกเป็นไม้เลื้อยพวกนี้ นะครับก็เพิ่มความสวยงามให้กับบ้านเราได้ได้อีกนะครับ อ่ะอันนี้เก้าอี้นะครับเก้าอี้ เก้าอี้อันนี้อันนี้ก็อยากจะจะทำเหมือนกันนะอาจารย์อยากจะพาพวกเราทำเหมือนกันนะครับผมว่าพวกเราทำได้นะครับเก้าอี้นั่งนะครับ อาจจะออกแบบดีไซน์ให้มันแข็งแรงหน่อยอันนี้ อันนี้เขาทำเป็นเก้าอี้สำหรับเด็กนะครับใช้ผ้าใบ นะครับผ้าใบตรงกลางนะครับ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่สำหรับผู้ใหญ่นะครับ ก็เราอาจจะทำเป็นคานนั่งใหญ่ๆ แน่นหนาหน่อยก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้เราแขวนผ้าเช็ดตัวอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้อีกดีไซน์หนึ่ง เมื่อวานที่ผมพาพวกคุณทำนะครับ คิดเหมือนกันว่าจะมีใครทำแบบนี้ไหมมีใครจะคิดแบบนี้ออกมาไหม นะครับ แต่ก็ไม่มีนะครับ นะครับอันนี้ก็ทำนี่ครับเห็นไหมราว ราวตากผ้าราวตากผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวผ้าขาวม้า ตากอะไรได้หลายอย่างนะครับ ตากกางเกงกีฬานะครับ อันเนี้ย นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียอีกอันหนึ่งนะครับเสริมขึ้นมา นี่ครับกระถางจิ๋วสำหรับพืช อวบน้ำพืชอวบน้ำเป็นยังไง นะครับพวกต้นไม้ที่ ไม่ต้องการ พื้นที่มากมายนะครับอันเนี้ยเอามาตกแต่งนะครับ อันนี้ที่ที่ดูนี่เป็นต้นอะไร ต้นไม้ใช่ไหมโอ้สุดยอดเลยครับ ขอบคุณที่ตอบนะครับ <laughs> นะครับพืชพวกนี้นะครับสามารถไปปลูกประดับได้นะครับปลูกประดับในที่ทำงานใน ในบ้านในห้องนอนในห้องน้ำนะครับ เราสามารถเอาไอเดียสร้างสรรค์พวกนี้ไปใส่ ใส่ในห้องนอนใส่ใน ห้องพักเราได้นะครับ ยิ่งถ้าใครนะครับทำงานเป็น สายคอมนะครับ นั่งอยู่กับคอมนานๆนะครับ อาจจะเอาไปปลูกพลูด่างปลูกอะไรก็ได้เพื่อให้มีความเขียวความอะไรในห้องห้องทำงาน นะครับ พอทำงานคอมนานๆเนี่ยมันมันจะล้าใช่ไหมครับ ยิ่งจ้องนานๆนะครับอาจหันไปมองสีเขียวๆหน่อยสักหน่อย นะครับคือการผ่อนคลายนะครับ อันนี้อะไรครับ ใช้ที่เก็บ แปรงสีฟันนะครับใส่แปรงสีฟันนะครับตัวนี้ อันนี้พวกเราสามารถ ประยุกต์นะครับเด็ก เด็กมหาไทยพกอะไร พกอะไรเป็นอาวุธ ช้อนนะครับเราเอาเป็นไอเดียเก็บช้อนก็ได้นะ นะครับ ใช้จุกฝาจุกปิดหัวท้ายใช่ไหม ใส่ใส่ช้อนนะครับ เก็บอาวุธประจำตัวเลยนะครับ อันนี้ใส่ได้เก็บแปรงสีฟันนะครับ พอเราเอาไปแขวนอย่างนี้เราทำฝาปิดหน่อยก็จะกันพวกแมลงแมลงทรงแมลงสาบบรรดา เราแขวนไว้ตามห้องห้องน้ำนะครับ นะครับก็จะทำให้ห้องน้ำสะอาดสวยงาม นะครับหาสติกเกอร์มาใส่มาแปะด้วย อันนี้กรอบรูปครับทำกรอบรูปจากท่อ พี วี ซี นะครับ ตัด กรอบรูปกลมๆๆแล้วก็เอามาแปะต่อกัน นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ไอ้ที่เขายืนอยู่นะเป็นคือเขายืนโชว์นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาเอารูปมาใส่ตัวเอง นะครับ มาทำเป็นกรอบรูปทำสีสันหลายๆอย่างได้นะครับ ต่อไปแจกันดอกไม้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับสำหรับโต๊ะทำงานหรือว่าออฟฟิศที่ทำงานต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่ง เอาไปไว้เป็นหิ้งพระก็ได้นะพวกนี้นะครับ ก็สามารถใส่ไอเดียเข้าไปได้นะครับ นี่ครับที่อาจารย์บอกว่าเป็น ทำพวกโครงไม้เลื้อยต่างๆนะครับ ปลูกบัวปลูกถั่วฝักยาวปลูก ที่เป็นไม้เลื้อยนะครับนะครับใครอยู่ชมรมเกษตรนะครับลองไป แนะนำนะครับพอหอปลูกได้นะเนี่ยนะครับเอาท่อ พี วี ซี เหลือใช้จากของเราเนี่ยครับ ใครสายเกษตรนะครับ ใส่ไอเดียสร้างสรรค์ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ ชั้นวางของแจกันดอกไม้ติดผนังอันนี้ครับ อันนี้ไปติดตามหลังประตูประตูห้องประตูห้องนอนเอาไว้เป็นที่แขวนกุญจงกุญแจ ไว้เก็บอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับอันนี้ ก็ สามารถทำ เป็นไอเดียได้นะครับ นี่ครับที่เก็บรองเท้านะครับ ความจริงเอาท่อใหญ่ๆหน่อยนะครับมาวางต่อกันแล้วก็เอามาตั้งเรียงกัน นะครับเอารองเท้าสอดสอดสอดเก็บเข้าไป นะครับแค่นี้ก็เป็นระเบียบนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งที่วางรองเท้าเนี่ยสามารถทำได้หลายแบบนะครับจะเป็นท่ออย่างนี้ก็ได้จะเป็น ทำเป็นชั้นวางก็ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ อุปกรณ์เก็บสวนเครื่อง พวกเสียมพวกจอบพวกไม้กงไม้กวาดทำเก็บได้หมดนะครับที่เราประยุกต์กันใช้ นะครับ พอเราเอามาวางติดผนังนะครับมันก็จะ ทำให้เป็นระเบียบแล้วก็เพิ่มพื้นที่เพิ่มช่องว่างนะครับเราก็จะสามารถเก็บอะไรได้อีกหลายๆอย่าง นะครับ นี่อันนี้อีกอันหนึ่ง rain พวกเรารู้จัก rain shower ว่านะครับ เนี่ยนะครับเราสามารถเอาท่อ พี วี ซี มาทำ นะครับใครมีลูกมีหลานมีน้องอยู่บ้านนะครับอยาก ทำให้น้องเล่นนะครับต่อสายยางเข้าไปเปิดก๊อก เนี่ยครับทำเล่นที่สวนหน้าบ้านได้นะครับเรา ใส่ไอเดียเข้าไปนะครับ สามารถทำได้นะครับอันนี้ rain shower สำหรับ สำหรับเด็กนะครับแต่ผู้ใหญ่ก็ทำได้นะอย่างเงี้ยนะครับ ทำไว้ในหอพักใน ที่บ้านก็ได้นะครับทำ คนพิการนะครับนั่งวีลแชร์เนี่ยทำที่นั่งอาบน้ำแล้วก็ทำเป็นเหมือน rain shower โดยใช้ท่อ พี วี ซี ยังได้เลย นะครับ นี่ครับ partition กั้นห้องนะครับเป็นฉากกั้นระหว่างห้อง ครับอันนี้ก็ ทำได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับพอมาหรูหน่อยก็ที่เก็บแก้วไวน์นะครับชั้นวางแก้วไวน์นะครับทำจาก อันนี้ สร้างมูลค่าให้เลยนะเนี่ย นะครับพอเอาแก้วไวน์มาเสียบปุ๊บดูมีราคาขึ้นเลย เห็นไหมครับ นี่ครับทำตกแต่ง ห้องตกแต่งบ้านนะครับพวกนี้นะครับ นี่ครับ สิ่งหนึ่งที่จะพาพวกเราทำนะครับ ชั้นวางถุงขยะนะครับเอาถุงดำมาครอบใส่เลยนะครับทำฝาปิดได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับ นี่ครับที่วางโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้ ทำลองลองทดลองทำใช้แล้วนะครับใช้ได้ดีเลย นะครับ ตอนนี้อาจารย์เหมือนใช้ใช้อยู่ที่ห้องซ่อมนะครับ อันนี้ชั้นวางโน้ตบุ๊กจากท่อ พี วี ซี นะครับทำง่ายๆนะครับอันนี้ ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับ เราอาจจะประยุกต์ใส่พัดลมนะครับถ้าเป็น สายอิเล็กทรอนิกส์หน่อย นะครับเอาพัดลมมาหมุนข้างล่างด้วย เพิ่มระบายความร้อนไปอีกนะครับก็ใส่ไอเดียเข้าไปได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับที่จะแบ่งปันพวกเราวันนี้ นี่ครับ ตู้โชว์ชั้นวางของ อันนี้ ขายนะครับทำขายได้หลายตังค์เลยนะนะครับใส่ไอเดียเข้าไปนะครับอยากจะให้ มีกี่ชั้นกี่อะไร ท่อ พี วี ซี เนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งคือเขามีข้อต่อข้องอนะครับสามทาง สามารถทำได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาสามารถใช้ความร้อนเป่า แล้วดัดได้ด้วยนะครับ ดัดนะครับมันก็จะ ทำให้ นะครับการจัดรูปแบบรูปทรงอ่ะ ดีขึ้นง่ายขึ้นนะครับ นะครับ สามารถทำเป็นแบบแผงใหญ่ๆได้เลยนะครับ ครับก็ นี่แหละคือ ไอเดียนะครับที่ หมดละ อาจารย์เอามาแบ่งปัน พวกเรานะครับ พวกเรามีใครอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ไหมที่เรา นะครับ อยู่ด้วยกันมาสอง สองวันเนี่ยสองวันวันที่สามวันเนี่ย นะครับมีใครอยากเสนอไอเดียหรือว่า มีข้อซักถาม หรืออยากถามว่า ถามได้ทุกเรื่องนะครับแหล่งซื้ออุปกรณ์อยู่ที่ไหนนะครับสามารถหาได้ที่ไหนนะครับ ถามได้นะครับถามได้เรายังพอมีเวลา นะครับ มีมีไมค์ไหมเนี่ยมีมีใครเดินไมค์ไหมเนี่ย ถามได้นะครับถามได้ อ๋อโอเคโอเคนะครับ ก็นะครับเบรกเช้านะครับช่วงบรรยายเรื่องเกี่ยวกับ การ ไอเดียสร้างสรรค์นะครับจากท่อ พี วี ซี นะครับของอาจารย์ก็จะมีประมาณประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะเข้าอีกสักพักนะครับเดี๋ยวจะให้ไป จัดการเรื่องเอกสารเรื่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา พักเบรกพักเบรกกันแล้วก็เดี๋ยวกลับมาอีกทีในช่วงพิธีรับใบประกาศนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะมาประมาณสิบโมง สิบโมงครึ่ง โอเคนะครับ ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวให้พวกเราไปทีละสามคนนะครับทีละสามคนไปหาอาจารย์รัชนก แถวแรกนะครับแถวแรกไปหาอาจารย์รัชนกที่ห้องสมุดเลยครับ
ตึกนี้นอกจากจะอำนวยประโยชน์และความสะดวกในการบริหารงานของสภาสังคมสงเคราะห์แล้ว ยังเป็นเครื่องหมายสำคัญของการร่วมมือระหว่างทางราชการกับบรรดาองค์การเอกชนในการบำเพ็ญประโยชน์ในด้านสาธารณสงเคราะห์ร่วมกันด้วย ปัจจุบันมีปัญหาสังคมที่กระทบกระเทือนถึงความเป็นอยู่ส่วนรวมและเป็นอันตรายต่อความสงบสุขของบ้านเมืองเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ ปัญหาเหล่านี้จำเป็นจะต้องร่วมกันบำบัดแก้ไขและป้องกันให้ทันท่วงที การที่สภาสังคมสงเคราะห์ได้แบ่งเบาภาระของทางราชการในงานด้านนี้ไปได้เป็นอันมาก เป็นการที่น่าอนุโมทนาสรรเสริญอย่างยิ่ง พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในพิธีเปิดตึกมหิดลเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยแปด สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ด้วยความร่วมมือของกรมประชาสงเคราะห์และองค์การสังคมสงเคราะห์ภาคเอกชน แปด องค์การ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและประสานงานด้านสังคมสงเคราะห์ทั้งของภาครัฐและเอกชน ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสาม ด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับเป็นประธานกิตติมศักดิ์เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นและเป็นสิริมงคลยิ่งแก่สภาสังคมสงเคราะห์ จึงถือว่าวันที่ สิบ สิงหาคมของทุกปีเป็นวันน้อมเกล้าลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสภาสังคมสงเคราะห์ได้จัดงานวันน้อมเกล้าเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทเป็นทุนริเริ่มการสร้างตึกที่ทำการของสภาสังคมสงเคราะห์ และทรงพระราชทานนามตึกว่าตึกมหิดลเพื่อเทิดพระเกียรติคุณในด้านสังคมสงเคราะห์ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนก เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดตึกมหิดลเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยแปด ต่อมาในปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบแปด สภาสังคมสงเคราะห์ได้ก่อสร้างอาคารใหม่เพิ่มเติม เพื่อให้เพียงพอกับกิจกรรมและการบริการที่ขยายกว้างขวางกว่าเดิม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ชื่ออาคารว่าตึกนวมหาราช เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณ พระบุญญาธิการของพระมหาราชของชาติไทยเก้าพระองค์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ขณะดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ วางศิลาฤกษ์อาคาร ตึกนวมหาราช เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ทรงประกอบพิธีเปิดอาคาร ตึกนวมหาราช เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นหาที่สุดมิได้ นอกจากนี้ยังได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชทานเงินจำนวน สี่ ล้านบาท เป็นทุนในการก่อสร้างอาคาร และทุนดำเนินงานในการส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาคนพิการ และพระราชทานพระนามาภิไธยย่อ สว เป็นชื่ออาคาร โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และทรงเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ก่อตั้งมาเป็นเวลา ห้าสิบหก ปี มีการดำเนินงานด้วยความเจริญก้าวหน้า มีองค์กรสมาชิกทุกจังหวัดทั่วประเทศจำนวนกว่า เก้าร้อย องค์กร ที่ดำเนินงานด้านสงเคราะห์ผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน การป้องกันแก้ไขปัญหาสังคม และการพัฒนาสังคมในทุกกลุ่มเป้าหมาย อาทิเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส โดยมีศาสตราจารย์ปกรณ์อังสุสิงห์ เป็นประธานสภาสังคมสงเคราะห์คนแรก และประธานสภาสังคมสงเคราะห์คนปัจจุบัน คือพลเอกสิงหาสาวภาพ คณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์ คณะกรรมการอำนวยการ ประธานคณะกรรมการส่วนภูมิภาค สิบสอง ภาค การบริหารงานของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกอบด้วย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยมองค์การ สภาสังคมสงเคราะห์ได้ให้การสงเคราะห์ครอบครัวและผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อน ผู้ด้อยโอกาสและคนพิการ การส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม สภาสังคมสงเคราะห์ได้มุ่งเน้นการจัดสวัสดิการสังคม แก่กลุ่มบุคคลผู้ด้อยโอกาส มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ประกอบไปด้วยฝ่ายต่างๆ ได้แก่ ฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาเด็กเยาวชน ฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาสตรี ฝ่ายผู้สูงอายุและสุขอนามัย ฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาอาสาสมัคร นอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการอื่นๆดำเนินกิจกรรมโครงการในการจัดสวัสดิการโดยครอบคลุมทั่วถึง ได้แก่ กองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชน สภาสังคมสงเคราะห์ มีภารกิจหลักในการทำหน้าที่รณรงค์หาเงิน และระดมทุนบนพื้นฐานแห่งความเอื้ออาทร และการแบ่งปันของคนในสังคม คณะกรรมการฝ่ายวันสำคัญ และประสานงานโครงการพระราชดำริ สภาสังคมสงเคราะห์ได้จัดกิจกรรมในโอกาสวันสำคัญ ร่วมกับองค์กรสมาชิกสภาสังคมสงเคราะห์ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค กับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โครงการน้ำพระทัยพระราชทาน จัดเลี้ยงอาหารกลางวันตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน แก่ผู้ตกงานและผู้ประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อน รวมทั้งครอบครัวในภาวะวิกฤต ตามพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน มีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันทุกวัน เว้นวันหยุดราชการ การจัดรถยนต์ทำครัวเคลื่อนที่เพื่อเป็นครัวประกอบอาหาร การจัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค โดยสภาสังคมสงเคราะห์ร่วมกับผู้ว่าราชการ เจ็ดสิบหก จังหวัด พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัด นอกจากนี้ยังมีโครงการและกิจกรรมที่สร้างคุณประโยชน์แก่สังคมอีกมากมาย อาทิกองทุนดอกแก้วกัลยา การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ การประสานงานองค์กรสมาชิก จัดกิจกรรมด้านศาสนาและพัฒนาจิตใจ งานด้านวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ งานเทคโนโลยีและสารสนเทศ กิจกรรมของสภาสังคมสงเคราะห์ที่ดำเนินงานเป็นประจำทุกปี ได้แก่งานราตรีน้อมเกล้า งานวันแม่แห่งชาติ งานกาชาด งานวันคนพิการ งานวันเด็กแห่งชาติ งานวันเยาวชนแห่งชาติ การมอบทุนพระราชทานช่วยเหลือการศึกษาเด็กยากจน การรณรงค์หาทุนในรูปแบบต่างๆเป็นต้น ประเทศไทยเรานั้นไม่ว่าจะอยู่ในภาวะปกติสุข หรือประสบความทุกข์ลำเค็ญเพียงใด คนไทยไม่เคยทอดทิ้งกัน จะมีน้ำใจห่วงใย ช่วยเหลือเกื้อกูล เพื่อแบ่งเบาความทุกข์ แบ่งปันความสุขให้กันและกัน โดยมีแบบอย่างที่ดีและถือเป็นศูนย์รวมจิตใจเดียวกัน คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงดูแลความสุข ความทุกข์ของประสบกนิกรด้วยความห่วงใย เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วกัน